ສະບາຍດີທຸກຄົນ ອ່າ ຕໍ່ຈາກ อี พี ที่แล้วเนาะ ออกจาก อ่า ไอเต็ก แล้วตอนนี้ก็มาต่อที่ห้างอีก อ่า ບ່ອນໜຶ່ງ สองບ່ອນ สามບ່ອນเนาะ <laughs> ซึ่งเป็น อ่า เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นั่นเองเนาะทุกคน แต่ว่าอยู่นี่มันจะมีสองสามບ່ອນเนาะ อยู่ใกล้ๆกันก็คือเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ แล้วก็พาร์คซันเนาะ แล้วก็อีกບ່ອນหนึ่งที่ไปอีก ยับไปอีกหน่อยหนึงก็คือตลาดเช้า หั้นก็อาจจะนับได้ว่าเป็นอีกห้างหนึ่ง เพราะว่าก็ใหญ่สมควรอยู่ <laughs> แต่เพิ่นเอิ้นตลาดเช้าอยู่หั้น แต่ว่าตัวนี้ก็สิพาเลาะแต่ อ่า เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะกับ อ่า พาร์คซัน ถ้าทันก็สิไปเลาะตลาดเช้านำ ภายในเวียงจันทน์เซ็นเตอร์สิเป็นแนวใดเนาะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย
ວຽງຈັນເຊັນເຕີແມ່ນມີທັງໝົດ ອ່າ ສີ່ຊັ້ນດ້ວຍກັນເນາະທຸກຄົນ ກໍຄືຕອນນີ້ຈອນນີ້ຢູ່ຊັ້ນໜຶ່ງເນາະ ກໍຄືເຮົາຈະເຫັນວ່າຈະມີງານ ອ່າ ວາງສະແດງລົດເນາະທຸກຄົນ ລົດໄຟຟ້າ ອີ ວີ ແລ້ວກໍທີ່ເຫັນທາງດ້ານນັ້ນເນາະ ກໍຊິເປັນ ອ່າ ຂາຍພວກໂມງເນາະ ໂມງ ແລ້ວກໍເຄື່ອງໃຊ້ໄຟຟ້າຈຳນວນໜຶ່ງ ອັນນີ້ກໍຊິເປັນລົດສະກູດເຕີໄຟຟ້າເນາະທຸກຄົນ ແລະມາໃນຈຸດນີ້ເນາະ ກໍຊິເປັນ ອ່າ ຂາຍພວກເຄື່ອງເຟີນີເຈີເນາະ ເປັນໂຊຟາ ຕຽງນອນ ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ເພິ່ນກໍຊິມາວາງສະແດງຢູ່ໃນໂຖງຊັ້ນໜຶ່ງນີ້ເນາະ ເຂົ້າມາໃນໂຊນນີ້ເນາະ ກໍຊິເປັນໂຊນຂາຍເສື້ອຜ້າເນາະ ກໍຄືຢູ່ວຽງຈັນເຊັນເຕີເນາະ ເສື້ອຜ້າຫຼືວ່າເຄື່ອງນຸ່ງມັນກໍຊິແບບຂອງແບຣນເນາະ ມີລາຄາໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈະຕ່າງຈາກໄອເຕັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ໄອເຕັກຈະເປັນ ອ່າ ເຄື່ອງທີ່ແບບລາຄາຍ່ອມເຍົາເນາະ <laughs> ແບບແບຣນທີ່ບໍ່ແພງເກີນໄປ ສະນັ້ນເນາະ ເຮົາຈະສັງເກດເຫັນວ່າຄົນຈະມາບໍ່ຫຼາຍປານໃດທຸກຄົນ ກໍຄືສ່ວນຫຼາຍເນາະ ເຂົາຊິໄປໄອເຕັກ ເພາະວ່າເຄື່ອງມັນກໍຄ່ອນຂ້າງຖືກແດ່ຫັ້ນນະ ຍຸກນີ້ກໍຍຸກເສດຖະກິດເນາະ ເຮົາຕ້ອງ ຄົນເຂົາກໍປະຢັດເງິນເທົ່າທີ່ຈະປະຢັດໄດ້ເນາະທຸກຄົນ <laughs> ขึ้นมาชั้นสองเนาะทุกคน ก็จะเป็น ชั้นนี้ชั้นสองเนาะขอยกให้เป็นอ่าชั้นขายเครื่องประดับก็แล้วกันเนาะ <laughs> เพราะเราจะสังเกตเห็นว่ามีแต่ร้านขายคำขายเครื่องเพชรอย่างต่างๆเนาะ เพิ่นจะมา จัดอยู่ในชั้นสองนี่เนาะแล้วก็สิมีโซนขายเสื้อผ้าเนาะ เสื้อผ้านี้อยากว่ามีทุกชั้นเลยทุกคน คือภายในเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะเราจะเห็นว่า มันจะเป็นโถงทางกลางเนาะที่อันล่วงขึ้นไปฮอดชั้นเทิงพุ่นเลย ก็คือแต่อยู่ทุกชั้นเนาะเราสามารถแนมลงมาหา ชั้นลุ่มได้ ขึ้นมาชั้นสามเนาะทุกคนก็สิมีอ่า ร้านอาหารเนาะตัวนี้สิเป็นร้านอาหาร แต่ก็ รู้สึกว่างๆเนาะคนบ่ค่อยมีเลย <laughs> จะพาเลาะต่อๆไปอีกเนาะทางคือทางหน้าเนาะก็สิเป็น อ่าขายเสื้อผ้าขายเครื่องใช้ขายกระเป๋าเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามีแต่เครื่องกับคนขายเนาะคนมาช้อปปิ้งนี่คือว่าบ่ค่อยมีเลย มาเบิ่งจากราคาเครื่องเนาะจุดนี้ก็เบิ่งคร่าวๆ แต่จะบ่ได้ถ่าย <laughs> ราคาก็ถือว่าแพงเติบอยู่ มาจุดนี้เนาะก็สิขายพวกอ่า เครื่อง แบบไงวะทุกคนแบบเป็นกิ๊บเป็นอิหยังหั้นนะ <laughs> สวยงามอยู่เดะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า ขายเครื่องเฟอร์นิเจอร์เนาะเป็นโต๊ะตั้งตู้เตียง โซฟา <laughs> ขึ้นมาในชั้นสี่เนาะทุกคนชั้นสี่นี่ก็สิมีแบบพวกอ่า บ่อนลิ้นเด็กน้อยเนาะแล้วก็จะมีโรงหนังเนาะทุกคน ຄືໂຮງໜັງທີ່ວຽງຈັນເຊັນເຕີເນາະ ຈະ ຈະເປັນ ອ່າ เมเจอร์ซิตี้เพล็กซ์ ບ່ອນແລກທີ່ມາຕັ້ງຢູ່ໃນລາວເລີຍເນາະ ກໍຄືຢູ່ນີ້ມັນກໍຈະມີຄວາມຮູ້ສຶກວ່າຄ່ອນຂ້າງຫຼູຫຼາເນາະທຸກຄົນ ຄືທາງໃນໂຮງໜັງເນາະ ເທົ່າທີ່ຈອນນີ້ເຄີຍເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະ ມັນຈະແບບເປັນສຽງເປັນພາບຫຍັງ ຮູ້ສຶກມັນຈະມີຄວາມຮູ້ສຶກດີກ່ອນເນາະ ดีก่อนอยู่ที่ ອ່າ ห้างไอเต็กที่ไปมาใน อี พี ที่แล้วเนาะ
ทุกคนตอนนี้จอห์นนี่ก็ได้เลาะในเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ครบทุกชั้นแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะได้สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งอ่าในพาร์คซันเนาะ ซึ่งอยู่ข้างๆกันนี่เลย นี่เนาะ นี่นะทุกคน เอ่อ โดยส่วนตัวจอห์นนี่คิดว่าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี้คนบ่ค่อยหลายทุกคน เทียบกับอ่าไอเต็กเนาะ ไอเต็กที่ไปบางทีนี่คนบักหลายๆทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งทางในพาร์คซันเนาะว่าสิมีคนบ่ เพราะว่ารู้ รู้สึกอ่าอยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ กิจกรรมหรือว่าอ่าอหย่างต่างๆเนาะ มันบ่ค่อยมีหยัง มันบ่หลายคืออันไอเต็กเนาะ ไอเต็กมันจะมีอ่ากิจกรรมให้เฮ็ดให้ลิ้นหลายเนาะ ก็คือหลักๆก็แม่นอันเครื่องบ่อนลิ้นเด็กน้อยหั้นแหละเนาะ เขาเจ้าอ่าพ่อแม่เขาเจ้าก็พาลูกไปลิ้นเลยเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ ส่วนหลายคนก็สิไปอันไอเต็กหลายก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งอ่าปากซันเนาะว่าสิเป็นแนวใด ตอนนี้จอห์นนี่ก็มาฮอดอ่าพาร์คซันเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน แต่ว่าเห็นมีอ่างานหยังสักอย่างอยู่ทางหน้า หรือว่าน่าจะแม่นบูธขายอาหาร เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งหั้นก่อนเบิดหนึ่ง
อาหารที่เพิ่นขายภายในบูธนี้เนาะทุกคน ส่วนหลายก็สิเป็นพวกอาหารกินลิ้นนะทุกคน แบบเป็นอ่าลูกชิ้นบ่ปิ้งนั่นปิ้งนี้ทอดนั่นทอดนี่หยังหั้นนะ <laughs> จะบ่แม่นอ่าของกินแบบกับข้าวเนาะ นี่มาถัดถัดจากอันบูธของกินมาเนาะสิมีบูธอ่าเสื้อขายเสื้อผ้านำทุกคน ก็คือส่วนใหญ่เนาะเท่าที่เจ้านี่เห็นจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องผู้หญิงซะส่วนใหญ่เนาะ และมาในบูธจุดนี้เนาะสิเป็นอ่าเครื่องอินเดียทุกคน ภายในร้านเพิ่นก็เปิดเพลงอินเดียแต่แนวแต่แนวเนี่ย <laughs> หากะสิเห็นเนาะอันร้านขายเครื่องอินเดียอยู่ลาวบ่อนนี้เป็นบ่อนทำอิฐเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อเนาะ <laughs> เดี๋ยวเลาะไปสุดนี้แล้วก็จนนี้ก็สิพาทุกคนเข้าไปชมทางด้านในของห้างพาร์คซันเนาะทุกคน ถือว่าปัจจุบันนี้พาร์คซันก็ถือว่าเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดแล้วเนาะทุกคน ห้างที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในลาวเลยก็ว่าแม่นเนาะ แต่ว่าอ่าเท่าที่เคยมาเนาะอ่าเพิ่นหากะเปิดขายเครื่องแต่งตั้งแต่ชั้นหนึ่งเนาะกับชั้นใต้ดินที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เท่าที่เจนนี่เคยมาสมัยตะกี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ฮู้ว่าอ่าเพิ่นมีการขยายเปิดอ่าขายเครื่องหรือว่าเปิดอันนำใช้ชั้นสองชั้นสามและก็ชั้นอื่นๆบ่เนาะทุกคน เดี๋ยวเรามื้อนี้เราจะมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลย เนาะเข้ามาบริเวณด้านในชั้นหนึ่งเนาะ ก็คือเราจะเห็นว่าเพิ่นก็สิมีเครื่องขายเนาะเครื่อง อ่าขายหลากหลายอย่างเลยทุกคน ก็คือแบบ หลายหลายแนวเลยนะเป็นเกิบเป็นเสื้อผ้าเป็นอ่าเครื่อง อิเล็กทรอนิกส์เนาะเป็นโทรศัพท์เป็นหยังก็แบบมันก็รวมกันอยู่ในชั้นหนึ่งนี่ถือว่า มี อ่าเกือบทุกอย่างเลยนะทุกคนเพราะว่า มันก็กว้างนะยาวเลาะมาไกลเติบละ เนาะเท่าที่เห็นเนาะอ่าจากนี้ขึ้นไปก็สิมีอยู่สี่ชั้นห้าชั้นเนาะทุกคน แต่ว่าก็ยังมืดตึ๊ดตืออยู่เพิ่นน่าจะบ่ทันได้เปิดนำใช้เทื่อ <laughs> แต่ว่า จะมีอ่าลงไป ชั้นใต้ดินเนาะจะนี้ขอเอิ้นชั้นใต้ดินซะเพราะว่าเราเข้ามาก็ทางด้านหน้าก็น่าจะเป็นชั้นหนึ่งเนาะ ลงมาทางลุ่มนี้เนาะจะมีอ่า ฟู้ดคอร์ท <laughs> หรือว่าโรงอาหารนั่นแหละเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนก็ จะเป็นประมาณนี้เนาะร้านอาหารหรือว่าโรงอาหารอยู่ที่ภาคซันเนาะ ก็คือก็ มีคนอยู่หน่อยนึง <laughs> คนมานั่งกินข้าว แต่ก็ถือว่าบ่หลายนะทุกคนคนมาบ่หลาย อันนี้ก็เป็นร้านค้ามินิโซเนาะมินิโซนี่ก็ถือว่า กระจายอยู่เกือบทุกห้างของประเทศลาวเลย คือทางด้านหน้านี้เนาะสิเป็นอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะทุกคน ก็ถือว่ากว้าง กว้างขวางกว้างใหญ่ <laughs> มีเครื่องขายหลากหลายเนาะ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละเนาะสิเป็น อ่าขายพวกผักหมากไม้อย่างต่างๆเนาะจะมีครบเลยแหละ โอเคซูเปอร์มาร์เก็ตกะสิประมาณนี้เนาะทุกคนกะจนนี่ก็จะบ่พาเลาะจนคุ้ยเนาะเพราะว่ามันกะบ่ได้มีหยังนะ <laughs> ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนั่นแหละเดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นหนึ่งคืนเนาะทุกคนแล้วก็สิหาทางขึ้นไปอ่าชั้นสองต่อเนาะเพราะว่าอ่ารู้สึกมีจุดหนึ่งเนาะที่เพิ่นเปิดไฟอยู่เดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งเพิ่นน่าจะปล่อยให้ขึ้นทุกคนทางหน้าจะนี่เห็นเป็นอ่างานวางแสดงรูปภาพเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนำกัน <laughs> ว่าเป็นรูปภาพอีหยังอ๋อจะนี่รู้สึกว่ามันจะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับอ่าสิ่งแวดล้อมเนาะทุกคนจะเป็นพวกสิ่งแวดล้อม อีโคตัวนี้จะเป็นอ่าภาพถ่ายเนาะทุกคนภาพถ่ายเกี่ยวกับอ่าสิ่งแวดล้อมทั่วไปของอ่าภายในประเทศลาวเนาะตัวนี้คือทางหน้านี่ก็สิเป็นอ่าบูธของโตโยต้าเนาะทุกคนคือบ่เพิ่นจะมีโซ่รถแล้วก็สิมีอ่าวางแสดงรูปแต้มเนาะทุกคนรูปแต้มของเด็กน้อย
ในห้างพักซันรู้สึกว่าเอ่อเพิ่นเปิดให้เข้าแต่ชั้นหนึ่งเนาะทุกคนชั้นหนึ่งกับชั้นใต้ดิน เพราะว่าสังเกตเบิ่งชั้นสองเนาะบ่ได้มีอ่าเครื่องขายอิหยังเพราะว่าชั้นหนึ่งคนก็ยังมาเช่าบ่เต็มซ้ำหั้นนะ
อ๋อทุกคน ชั้นสองนี่เนาะจะเป็นพวกอ่าร้านเครื่องประดับเนาะทุกคน นี่เอ้าตัวนี้เพิ่นก็กำลังตกแต่งเนาะแต่ยังบ่ได้เปิด เป็นพวกอ่าร้านเครื่องประดับเนาะทุกคนอ่าเป็นเครื่องเพชรบ่เครื่องอ่าคำเนาะทุกคน มีนี่คือนี่เนาะสิเป็นร้านร้านเครื่องเพชรเนาะทุกคน แต่ก็รู้สึกว่ายังเปิดน้อยๆเดียวเนาะ คือตัวนี้ก็น่าจะกำลังตกแต่งเนาะเพิ่นยังอ้อมกันไว้อยู่ยังบ่เห็นเทื่อ <laughs> เนาะทุกคนตามที่เห็นเนาะก็สิมีอ่าร้านเครื่องเพชรเนาะเครื่องคำเครื่องประดับ แล้วก็เครื่องอ่าอิหยังอันนี้ เครื่องแต่งหน้าผู้หญิงเนาะทุกคน <laughs> โอเคชั้นสองก็สิมีแต่ส่ำนี้แหละทุกคน <laughs> เพราะว่าย่างไปหลายๆโซนเพิ่นก็บ่เปิดให้ขึ้นเด้ก็น่าจะบ่ทันมีหยัง เดี๋ยวจอห์นนี่จะพาทุกคนไปเบิ่งทางด้านหลังเนาะทุกคนพักห้างพาร์คซันนี่มันเป็นห้างที่แบบรู้สึกว่า <laughs> ด้านด้านหลังงามกว่าด้านหน้าเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งนำกัน นี่เนาะทุกคน อันนี้แม่นด้านหลังของพาร์คซันเนาะ อยากอยากจะหมุนด้านหลังนี่ออกไปเป็นด้านหน้าเลยทีเดียวจนเท่าที่จอห์นนี่เห็นนี่แบบรู้สึกด้านหลังงามกว่านั่นนะ
ตอนนี้จอนนี่ก็ได้เลาะเนาะ อยากว่า น่าจะหั้นแหละ น่าจะควยละ เพราะว่าเพิ่นเปิดอ่าขายเครื่องเปิด เปิดให้คนเข้าชมไซต์ก็ว่าแม่นเนาะมีแต่ชั้นหนึ่งกะชั้นสองน้อยหนึ่งแล้วก็ชั้นใต้ดินเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับสามห้างที่ไปมาเนาะ ถือว่า ยกให้ ไอเต็กเป็นอันดับหนึ่งเนาะที่คนไปหลายกว่าหมู่ <laughs> โดยการที่อ่าอาจจะมีกิจกรรมหลายเนาะกิจกรรมสำหรับเด็กน้อยแล้วก็ผู้ใหญ่ เพราะว่าเครื่องขายบ่เครื่องหยังต่างๆเนาะที่เพิ่นขายในห้างมันก็คล้ายๆกันนะทุกคนก็คือ ทั้งสามห้างเนาะสามห้างที่เจนนี่ไปมื้อนี้ชั้นอ่าหนึ่งเนาะก็สิเป็นขายพวกเสื้อผ้าเครื่องใช้สอยแล้วก็สิมีแบบลานโซเนาะโซโซพวกโซรถนะจัดบ่อนจัดงานอีเวนต์ประมาณนี้มั้ง <laughs> ตัวนี้ก็บ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดหยังน่าจะแม่นมีแบบบ่อนจัดงานอีเวนต์เนาะโซรถโซหยังต่างๆ จัดอ่าวางแสดงหยังต่างๆเนาะแล้วก็ขายเสื้อผ้าเครื่องลิ้นเด็กน้อยเครื่องใช้สอยทั่วไปเนาะก็คล้ายๆกัน และชั้นสองก็สิเป็นอ่าพวกขายพวกเครื่องประดับเนาะเป็นส่วนใหญ่ขายคำขายเครื่องเพชรอิหยังต่างๆ แล้วก็ชั้นอื่นก็คล้ายๆกันแหละทุกคน และชั้นเทิงสุดเนาะสิเป็นโรงหนังเนาะคือกันเลย คืออยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ก็สิเป็นโรงหนังอยู่อ่าอ่าไอเต็กก็สิเป็นโรงหนังเนาะส่วนว่าอยู่อ่าพาร์คซันบ่มีโรงหนังทุกคนชั้นเทิงสุดเนาะสิเป็นร้านอาหารเนาะร้านอาหารกับผับเนาะตัวนี้ก็เคยขึ้นไปเทื่อนึง <laughs> แต่มื้อนี้จะบ่ได้ขึ้นไปอ่าตอนนี้เนาะก็ตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางกลับแล้วทุกคนเลาะเบิดมื้อเลยมื้อนี้ <laughs> เอาให้คุ้มเนาะเลาะมื้อเดียวสามห้างบ่ได้เลาะมาโดนเติบละบ่ได้มาเลาะแบบอ่าในเมืองแนวนี้ <laughs> คืออยู่เวียงก็มีแต่ไปเวียกเนาะทุกคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามปกติเสาร์อาทิตย์ก็พักอยู่ห้องอยู่บ้านเนาะเอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะตอนนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านละสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อเนาะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย。